สวัสดีครับ สถานการณ์น้ำในวันนี้นะครับ ที่เขื่อนอุบลรัตน์มีน้ำในเขื่อน สองพันหนึ่งร้อยแปดล้านหกแสนหกหมื่น ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น แปดสิบหกจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ มีน้ำไหลเข้า ยี่สิบเก้าล้านสี่แสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตร ระบายน้ำลงไปยังลำน้ำพอง เก้าล้านสองหมื่น ลูกบาศก์เมตร และผมจะพาไปดูบริเวณท้ายเขื่อนอุบลรัตน์กันบ้างนะครับว่าปริมาณน้ำหลังจากที่เขื่อนอุบลรัตน์ได้มีการระบายน้ำออก ไปดูในเขตอำเภอน้ำพองนะครับ โดยเมื่อเวลาบ่ายโมงของวันนี้ครับ ที่ลำน้ำพองบริเวณโรงเรียนลำน้ำพองตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพอง ระดับน้ำยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ ต่ำกว่าตลิ่งอยู่ หก เมตร สิบสี่ เซนติเมตร และในเขตอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ที่สะพานฉลองขอนแก่น สองร้อย ปี บ้านโคกท่าตำบลหนองตูมอำเภอเมืองขอนแก่น น้ำยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ ล่าสุดยังคงต่ำกว่าตลิ่ง ห้า เมตร เจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร ที่ตำบลท่าพระบ้านกุดกว้างอำเภอเมืองขอนแก่น ระดับน้ำแม่น้ำชีอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร สามสิบเอ็ด เซนติเมตร คิดเป็น เจ็ดสิบหกจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ มีน้ำมาก แต่ยังต่ำกว่าระดับตลิ่งอยู่ สอง เมตร เจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะครับ ส่วนที่บริเวณสะพานข้ามลำน้ำเชิญ แถวแถวโรงงานน้ำตาลมิตรผลอำเภอหนองเรือ ระดับน้ำเมื่อเวลาบ่ายสองโมงเศษๆของวันนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร จากระดับทะเลปานกลาง น้ำล้นตลิ่ง หกสิบสี่ เซนติเมตรครับ ซึ่งสะพานข้ามลำน้ำเชิญบริเวณอำเภอหนองเรือแห่งนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเป็นผลพวงมาจากน้ำที่อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นได้ไหลมาสมทบครับ